สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอินทิรา ที พี Channel นะคะ วันนี้อินทิราได้เข้ามาในเมือง เพื่อมาหาคุณหมอนะคะ ตรวจสุขภาพ ประจำชาติค่ะ ไม่เป็นประจำปีเลย ตรวจประจำชาติ ต้องมาตรวจในเมืองเพราะว่า เคสของอินทิรานั้นเคส วี ไอ พี นะคะ โรคเล็กๆไม่โรคใหญ่ๆชอบค่ะ ธรรมดาโรคประจำตัวอินทิรานี่ ถ่ายรูปในเมืองมาให้ดูค่ะพี่น้อง ถนนหนทางในเมืองนะคะ นี่ค่ะในเมืองเพิร์ธเลยนะคะ เห็นไหมขนาดในเมืองเพิร์ธยังมีเสาไม้เลยมีแต่เสาไม้สังเกตไหมคะ เสาไฟฟ้ายังเป็นไม้นะคะ ทำจากต้นสน เสาทุกต้นจะเป็นเสา ไม้ทั้งนั้นนะคะ พี่น้อง สิหาผ้านอนหลายไปเถอะ โอ้ย วันนี้หยุดงานหนึ่งวันเพื่อมาหาคุณหมอ ไม่ต้องถามนะคะว่าอินทิราเป็นโรคอะไรทำไมต้องมาหาคุณหมอบ่อยๆ อินทิราเป็นโรคซับจางค่ะพี่น้อง ซับจางก็สวยบอบัญญาบัญญัง นี่นะคะ เห็นไหมคะต้นเสาไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ชื่อตรงมากนะคะ นี่ค่ะไม้นะคะไม้จริงๆนะคะ เขาปลูก มันท่อนอีหลีได้พี่น้อง เรา ยามหน้าฝนขอขอปลาปลา นั่นนี่แหละ ต้นสนไปหาเก็บเห็ดผึ่งตับคุ้ยนะแม่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อถ้าหน้าฝนมานี่ เค เอฟ ซี Someone somebody want to eat เค เอฟ ซี Yeah, cold drink for me, please. Slurpee.
Slurpee?
Yes, please. Want my card or not?
No.
Hi there. How can I help you today?
Buddy, can I have um, three pieces of hot and spicy, please?
Uh, yep, just the three pieces of hot spice by themselves.
Uh, yep.
Yeah, anything else?
And two um, frozen drinks.
Uh, yeah, what frozen drink would you like?
Uh, red one and a um, honey, what's that? Yellow one, solo.
Sorry?
A red and a yellow one.
Um, we have Mount, uh, we have Mountain Dew.
Yep.
Um,
Mountain Dew and raspberry.
yeah, Mountain Dew and raspberry. Anything else?
No, thanks, mate.
Uh, yeah, just drive through as well.
Drive thru สั่ง เค เอฟ ซี นะคะ ทางออสเตรเลียในทุกสิ่งทุกอย่างจ่ายเงินก่อนค่อยรับสินค้า จ่ายบิลต่อบิลนะคะ โอ้โทรศัพท์ตากแดด โอเคนะคะ โทรศัพท์ตากแดดคลิปนี้สำหรับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย